สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Elden Ring เหมือนเดิมนะครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่เราได้ทำการมาบอกจุดฟาร์มนะครับ ว่าใช้อาวุธอะไรบ้างในการฟาร์มนะครับ แล้วก็มี มอนตัวไหนบ้างที่เราต้องฟาร์มตรงจุดนี้นะครับ ที่จะทำให้ได้ EXP เยอะๆนะครับ ก็จุดที่เราฟาร์มก็คือจุดเดิมนะครับ จุดที่มายิงไก่กันจุดยอดฮิตนะฮะ แล้วก็มาตีน้องเอเลี่ยนน้องโล้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ ว่าเราจะใช้อะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์เนี่ยเราก็จะมีดาบตกทอดเทพเจ้านะครับ บวก9นะครับ อันนี้ผมไปตีบวกไว้ตั้งแต่ EP ที่แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นธนูนะครับ ธนูธรรมดาธรรมดาเลยครับ เป็นธนูยาวนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ ก็จะเป็น เครื่องรางนะครับ พูดผิดเครื่องรางที่เราใช้ก็จะเป็นสคาหลับทองนะครับ เพิ่ม EXP ของรูนที่เราจะได้รับนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเศษอเลสซานเดอร์นะครับ ที่จะเอาไว้ใช้เพิ่มความแรงของดาบนะครับ เป็น skill ดาบนะครับ จะทำให้เราตีแรงขึ้นนะฮะ ปิดมอนได้ไวขึ้นนะครับ โอเคครับ ทีนี้พูดถึงว่าจุดที่เราจะฟาร์มในคลิปนี้นะครับ ที่ผมจะยิงนะครับ ก็จะมีน้องไก่นะครับ ที่กำลังเดินอยู่นะตัวเดียวนะครับ จะยิงไปด้วย แต่บางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ยิงไก่นะครับ ไปถึงเขาจะไปตีน้องโล้นเลย เขาบางคนก็บอกว่าเร็วกว่านะครับ แต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่ายิงน้องไก่ไปด้วย แล้วก็ตีน้องโล้นไปด้วยเนี่ยเป็นยังไงนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็นจุดน้องโล้นนี่แหละครับ ที่นั่งหลับๆมันอยู่เนี่ย น่าจะเหมือนเอเลี่ยนหน่อย นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้ดาบตัวนี้กวาดแล้วก็ตีโดยใช้ skill นะครับ เป็นวงกว้างนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า มีอาวุธอะไรบ้างในการฟาร์มตรงนี้นะครับ มันมีอาวุธอีกหลายชิ้นนะครับ ที่สามารถฟาร์มตรงนี้ได้นะครับ ก็กลับไปย้อนดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมขอไปฟาร์ม rune ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็อีก1ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันว่า หลังจากครบ1ชั่วโมงแล้วจะได้ rune ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ โอเคไปกันเลยดีกว่า ลุย
A few hours later.
โอเคครับ หลังจากที่เราฟาร์ม rune ครบกัน1ชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็จะมาดู rune กันนะครับ ว่า rune ได้เท่าไหร่ ก็คือผมฟาร์มแล้ว1ชั่วโมงเนี่ยได้ทั้งหมด 12,300,000 rune นะครับ ก็คือมันจะมีจุดที่น้องไก่ไม่ตกบ้างนะครับ แล้วก็ตกบ้าง เราก็ ตามนั้นเลยครับ ก็คือ 1 ชั่วโมงเต็มๆ ผมก็ไม่สนใจว่าจะตกหรือเปล่านะฮะ ทีนี้ rune ที่ได้มาทั้งหมดเนี่ย 12 ล้าน rune ผมถือว่าเยอะมากเลยนะครับ ใน NG บวกนะครับ ส่วนน้องๆที่พี่ๆที่ยังฟาร์มยังมาไม่ถึง NG บวกนะครับ คือถ้าเป็น NG ธรรมดาก็จะครึ่งหนึ่งครับ ก็คือประมาณ 6 ล้าน rune นะครับ เหมือนอย่างคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำลงไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไงหลังจากนี้ผมขอไปอัพเลเวลก่อนแล้วกันนะฮะ ได้ rune มาตั้งเยอะตั้งแยะ 12 ล้าน rune ดูซิว่าจะได้ถึงเลเวลเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวรอบนี้ผมจะมาอัพความฉลาดแล้วกันนะครับ จะเปลี่ยนเป็นเล่นสายเวทบ้างนะครับ โอเค เลเวล 299 เลยนะครับผม จัดไป โอ้ยยังยาวไกล คงต้องฟาร์มไปเรื่อย โอเคครับ ยังไงในค่ำคืนนี้ก็ ขอหลับฝันดีทุกท่านเลยนะครับผม แล้วก็ฟาร์มกันให้สนุกนะครับ สวัสดีครับ